สวัสดีครับ พบกับรายการ เชื่อรายการชื่ออะไรวะ
โถ่เอ้ยเหลือแล้ว
หมดออกมาเดียวเหรอมาเดียวเหรอเอาใหม่ขอโทษขอโทษ
โอ้ยต้องเริ่ม insert ใหม่เลยเนี่ย
สวัสดีครับ พบกับรายการโมเดลเหรอ อี พี นี้นะครับก็ยังคงอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์เบื้องต้นที่ควรจะใช้ในการทำโมเดล เราจะค่อยๆไปทีละ step นะครับจนไปถึงการทำสีการต่อโมเดลอะไรอย่างนี้ สิ่งที่คุณจะรู้คือต้องรู้พื้นฐานก่อนนะครับก่อนที่จะทำอะไร วันนี้เราจะไปดูเรื่องของคีมกันครับผมนี่ผมมีคีมให้ดู นี่ตึกตึก อันนี้จะเป็นคีมผมใช้ตัดลวดตัดเหล็กตัดพลาสติกคิดชิ้นใหญ่ๆตัดแล้วมันทิ้งรอยหยาบๆอะไรเงี้ยแต่มันเหมาะมากสำหรับตัดอะไรใหญ่ๆหรือตัดแกนเหล็กอันนี้จะตัดดีมาก คีมตัดเล็บอันนี้เหมาะสำหรับเบื้องต้นสำหรับผู้ใช้เบื้องต้นนะที่ยังไม่มีตังค์ไปซื้อคีมเทพก็เอาตัวนี้ใช้ได้แล้วก็ค่อยเอา Art Knife เล็มก็ได้ราคาถูกดี ส่วนสองอันนี้จะเป็นคีมเทพครับคีมเทพยี่ห้อทามิย่าอันนี้ผมซื้อมาสองแบบเลยจะสังเกตว่ามันจะไม่เหมือนกันนะหัวอันเนี้ยจะแบบเล็กกว่าอันนี้จะหัวใหญ่กว่าเอาไว้เลือกว่าเราจะตัดตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูว่าคีมแต่ละแบบตัดแล้วแผลเป็นยังไงผมจะใช้คีมธรรมดานะตัดพลาสติกตัวนี้ ป้าบนี่ดูแผลเห็นรอยไหมมันจะมีทิ้งคราบขาวๆแล้วก็ทิ้งรอยย่นๆของพลาสติกเอาไว้ตัดเกล็ดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหาส่วนที่ตัดเล็บใส่เข้าไปแล้วตัด ป้าบก็เรียบประมาณนึงทิ้งคราบขาวด้วยแต่ที่ตัดเล็บเนี่ยพอเวลาตัดเสร็จมันจะมีย่นๆตรงนี้แล้วก็หน้าตัดมันจะไม่แบนนะหน้าตัดมันจะโค้งๆนิดนึงคีมเทพมาดูกัน ปึ๊บโอ้โห ยังกระตัดเนยทิ้งคราบขาวค่อนข้างน้อยแล้วก็ขอบคมๆข้างนอกก็ไม่มีถือว่าเรียบมากมันถึงว่าชื่อว่าคีมเทพลองใช้คีมเทพอีกเบอร์หนึ่งดูซิ ตัดดู ปึ๊บ ทิ้งคราบขาวน้อยแล้วก็มีความเนียนสูงนี่แหละที่มาของคีมฉะนั้นนะครับเวลาคุณเลือกที่จะทำงานพลาสติกคิดคุณก็ควรเลือกคีมให้เหมาะสมกับงานชิ้นนั้นๆด้วยคือคุณสามารถลงทุนซื้อคีมอันละพันกว่าบาทเนี่ยแล้วมันอยู่ยาวๆได้เลยอย่างคีมเทพเนี่ยผมใช้มาสี่ปีแล้วยังไม่สึกเลยนะหรือถ้าใครมีเพื่อนไปญี่ปุ่นก็ฝากมันซื้อก็ได้ญี่ปุ่นมันจะตกหลักร้อยอ่ะเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยประมาณนี้นะครับยี่ห้ออื่นอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะผมเคยซื้อมา test อยู่ระหว่างตรงกลางของอันเนี้ยซึ่งผมว่าใช้ให้มันสุดๆไปเลยดีกว่าคือกั้นใจเก็บตังค์ซื้อทามิย่าไม่ก็ก็อตแฮนอะไรอย่างนี้ไปเลยคีมธรรมดาก็หาซื้อได้ตามคลองถมเลยคีมตัดเล็บก็ซื้อได้ที่ทุกทุกทุกที่ทั่วไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ